เปิดโปง The Order จับตายขบวนการเดนคน The Order คือขบวนการเหยียดสีผิวหัวรุนแรงในสหรัฐอเมริกา ก่อตั้งในปี 1983 โดยบ๊อบแมทธิว ผู้นำที่มีแนวคิดสุดโต่งเชื่อว่าคนผิวขาวเป็นใหญ่กว่าชนชาติอื่นๆ เป้าหมายของ The Order คือการก่อตั้งรัฐที่มีแค่คนผิวขาว ชนกลุ่มน้อยหรือเชื้อชาติอื่นๆ ที่พวกเขามองว่าเป็นศัตรู จะต้องถูกกำจัดออกจากประเทศ The Order สร้างความปั่นป่วนไปทั่วแถบตะวันตกของอเมริกา เช่น วอชิงตัน โอเรกอน ไอดาโฮ โคโลราโด เริ่มจากอาชญากรรมเล็กๆ และยกระดับสู่การปล้นธนาคาร ปลอมแปลงธนบัตร ปล้นรถขนเงิน เพื่อใช้เป็นเงินทุนในการซื้ออาวุธเพื่อการปฏิวัติ The Order ใช้กำลังและความรุนแรงต่อต้านกลุ่มคนที่เห็นต่าง เลวร้ายไปจนถึงการลอบสังหารนักจัดรายการวิทยุชื่อดังอลันเบิร์ก ผู้ที่มีแนวคิดเสรีนิยมต่อต้านกลุ่มขวาจัด อีกหนึ่งแผนการใหญ่ที่เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิวัติ คือการก่อการร้ายกับทางรัฐบาลสหรัฐในขณะนั้น เพราะพวกเขาเชื่อว่ารัฐบาลไม่อยู่ข้างคนผิวขาว จากแนวคิดสุดโต่งก่อเหตุอาชญากรรมต่างๆ The Order ก็ได้ถูกเพ่งเล็งจากทางรัฐบาลและ FBI จนนำมาสู่การจับกลุ่มที่ถูกบันทึกว่าเป็นหนึ่งในการปะทะครั้งใหญ่ของประวัติศาสตร์ FBI The Order จับตายขบวนการเดนคน